สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ VIP วันที่ 23 เดือน 11 ปี 67 นะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ 3 ตัวบน 617 2 ตัวล่าง 98 นะ เมื่อวานนี้ 7 กับ 6 นะครับผมฟัน 7 เนาะก็ ไม่เข้าเลยทุกคนเจาะไม่เข้านะครับผมนะ ไม่มี 17 เลย ฟันถูกอยู่นะ แต่เจาะไม่มาเนาะ เอาใหม่ทุกคน เอาใหม่ครับผม เด่นมาแล้วเด่นเริ่มมาแล้ว แต่จอยังไม่มาเนาะ หุ้นดาวโจนส์ VIP ครับผมเด่นวันนี้ ให้ไปที่ 7 นะครับผม 7 กับ 8 7 กับ 8 นะครับก็จะมี 7 73 ครับผม 72 79 83 82 89นี่ออกไปแล้วเนาะ เอาไว้ก่อน ตัวกันนะครับผม 74 84 70 นะครับผม 75จะออกตัวเดิมไหมเนี่ย ไม่อยากจับเลยเลขตัวเดิม ตัวฟันนะครับเป็นเลข 7 7 อะไรดี8 อะไรดี8 8 7ไหม นะเอา87ดีกว่า เพื่อมา87คงไม่มา89ตัวเดิมเอา87ตัวเนี้ยนะครับก็จะมี 73 72 79 แล้วก็83 73 72 79 นะครับแล้วก็83อ่ะก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับเลข <laughs> จบไปแล้วครับผมสำหรับเลข2ตัว จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน <laughs> ลิ้นพันกันเลย อ่ะต่อไปนะครับผมเป็นเลข3ตัว 3ตัวเน้นที่เลข7นะครับผม734 732เนาะ739 734 729ครับผม724 794ขอให้มีมาครับผม สำหรับดาวโจนส์ก็ ดาวโจนส์ VIP กับปกติฟัน7เหมือนกันนะ ขอให้มีขอให้มาขอให้7มา ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ <coughs> ให้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ